สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาชมคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ ข้างบนนี้คือ นมนะครับกระป๋องนมนะครับ วันนี้ ท่านประธานบอยนะครับ จะพามาดูโรงงานนมนะ คือบอยเนี่ยเขาบอกว่า เขมรผลิตนมเองแล้วนะ ตัวเขาเองก็เพิ่งจะรู้ว่าประเทศของเขาเนี่ย มีโรงงานผลิตนมด้วยนะคือ ได้รับมาตรฐานจากยุโรปแล้วก็วัตถุดิบสั่งตรงจากนิวซีแลนด์ไม่ผ่านไทยนะ <laughs> ไม่ผ่านไทยนะครับ มีการรับรองด้วยนะครับได้มาตรฐาน standard สากลนะครับ และท่านประธานบอยนะครับก็เป็นกระบอกเสียงให้ พี่น้องชาวเขมรของเขานะครับบอกว่ามากันเยอะๆมาสมัครงานกันเยอะๆนะ ตอนนี้โรงงานในเขมรก็กำลังเปิดกันเยอะแยะหลายโรงงานมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานนี้นะครับนี่โรงงานนมเนี่ย ที่ประธานบอยเกภูมิใจนักหนานะครับ ให้ชาวเขมรของเขา ไปสมัครงานกันได้เยอะด้วยนะครับเออขนไปเลยนะครับบอยท่านประธานขนไปเลยนะครับเอาไปให้หมดนะครับจากประเทศไทยนะครับ นะอย่าให้เขาลักลอบเข้ามาอีกนะตามตะเข็บชายแดนนะท่านประธาน เห็นทุกวันอยู่นะ อย่าลืมล่ะพากันไปสมัครงานด้วยมาเอาเขาไปด้วยนะ
มีใครกินหรอกนะทุกวันนี้มึงรู้อะไรไหม จะไปซื้อนมซื้ออะไรเนี่ยไม่ว่าจะไปซื้อของอะไรเนี่ยใน ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือใน มินิมาร์ทในอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูนะต้องดูบาร์โค้ดก่อนนะ ว่าเป็นของไทยหรือเปล่า ก็คือ ถึงไม่มีของจากประเทศเมืองนะ ประเทศกูก็พอที่จะมีผลิตบ้างนะแล้วก็คนที่เขาอยากจะขายให้เยอะแยะนะ มึงจะลงตัวเองสินะ ไม่ใช่แบบไม่มีประเทศมึงแล้วก็อยู่ไม่ได้นะ เหมือนที่กูบอกอ่ะคือกูบอกกูก็เคยพูดมาตั้งนานแล้วว่า ของบางอย่างเนี่ย ประเทศกูก็ผลิตเองได้แล้วนะ โรงงานที่ผ่านมาน่ะบะหมี่อะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วนะกูก็ถ่ายให้ดูแล้วนะแต่ล่าสุดมึงก็เอาไป อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องของมึงนะเอาที่มึงสะดวกแล้วกันเนี่ยโรงงานเนี่ยเป็นโรงงานของ กัมพูชานะชื่อองโกเมีย โรงงานนี้คือเขาผลิตนมข้นนมหวานนมจืดสารพัดนมเลย นมเด็กด้วยนะ ก็เป็นนมกล่องนะนมกล่องกระดาษอย่างเงี้ย แล้วก็มีโยกงโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะ ก็คือ เฉพาะนมนะ ถ้าปิดฝั่งไทยได้นี่คือโคตรดีเลยนะเพราะว่าของในประเทศเนี้ย ของที่ผลิตในประเทศนี้ก็ ก็เป็นของคุณภาพนะได้รับการยอมรับ จากยุโรปนะ มีมีใบมีอะไรแบบการันตีอะไรเยอะแยะมากมายนะ standard นี่คือ standard จากยุโรปมาเลยนะแล้วก็ วัตถุดิบ นม ก็ส่งตรงมาจากนิวซีแลนด์นะไม่ได้ผ่านไทยนะย้ำไม่ได้ผ่านไทยนะ เออ นี่มันเป็นข้อดีนะเพราะว่าผลิตในประเทศนะเขาไม่ได้ใช้สารกันบูดด้วย กินและดีต่อสุขภาพนะ ผลิตตอนนี้คือ เร่งแบบผลิตนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะแล้วก็คนงานที่มาจากประเทศไทยนะถ้าใครที่แบบมี ประสบการณ์นะทางด้านเนี้ยเข้ามาสมัครได้เลยนะ โรงงานตอนนี้โรงงานที่กัมพูชาเนี่ยคือกำลังจะเร่งนะ เร่งผลิตแบบโอ้โห บางโรงนี่คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ คือตอนนี้คนกัมพูชาเนี่ยเขากลับมา ซื้อของในประเทศแต่ก่อนนี่เขาไม่เคยรู้หรอกอย่างกูเนี่ยกูก็รู้ไม่หมดหรอกว่า อะไรที่ผลิตเองได้บ้างอะไรที่ยังผลิตไม่ได้แต่ตอนนี้กูเริ่มจะได้ข้อมูลมาเยอะเยอะแล้วนะว่ามีอะไรบ้างที่ผลิต ในบ้านตัวเองได้นะ ก็คือ เรื่องนมตัดปัญหาได้เลย เนี่ยวันนี้กูจะพามาดูโรงงานที่ผลิตนมนะ เออแต่กูไล่ไปทีละโรงทีละโรงนะ ก็คือ ไอ้คนที่มันอยู่ในกะลาเนี่ยมันก็ควรที่จะออกจากกะลาสักทีนะ